ครับ สวัสดีครับ
อืมสำหรับตลาดวันนี้จะแนะนำพี่ๆนักลงทุนยังไงดี
ก็ยังดูขายนะครับ หรือลดความเสี่ยงลงนะครับ ในแง่ของการมีหุ้นนะครับเยอะๆ
ค่ะ
หรือว่าเป็นเรื่องของการปรับพอร์ตนะครับ หลังจากที่พยายามนะครับ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แต่
ค่ะ
ไม่ถึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเรียกว่าผันผวนนะครับที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย
อืม อือฮึ
สองร้อย วันนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เป็นแนวต้านของการฟื้นตัวในภาพใหญ่นะครับก็ดูแล้วแถวๆนี้ดูเป็นจังหวะของการเรียกว่าถอยออกมานะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวถือหุ้นน้อยๆ หรือว่าเน้นเป็นเพียงแค่การเก็งกำไรในระยะสั้นเท่านั้นพอครับผม
เก็งกำไรระยะสั้น
ครับ
อืมยัง
เน้นขายด้วยครับ
<laughs> เน้นขายด้วย อย่างนี้เราพอจะมีหุ้นตัวไหนที่เราพอที่จะเข้าไปเล่นได้บ้างคะ
ครับ ผม ก็แจกไปหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตสักนิดนึงก่อนนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
ตัวของ T-Shirt Shipping นะครับทิศทางยังใช้ได้อยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจจะมีการย่อตัวนะครับ
อืม
เพื่อรับสำคัญไว้สักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกว่าเคลื่อนไหวสร้างฐานที่ ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แนวรับมี ห้าจุดแปด แล้วก็ ห้าจุดหก
ครับ
นะ ดูอ่อนตัวลงมาย่อซื้อได้นะครับ
แปด
สำหรับตัวของ
ค่ะ
T-Shirt นะครับ
พีเชียส
ตัวของการบินไทยนะครับ ดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านที่
ค่ะ
สิบสอง บาทนะครับ ก็เป็นจังหวะของการ take profit ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ราคาเนี่ยน่าจะเป็นหน้าของการไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ
อืม
เหนือเส้น สองร้อย วันเพื่อสร้างฐาน แล้วก็น่าจะมีการดีดขึ้นอีกสักรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ
ส่วนเมื่อเช้านะครับ ดูในตัวของ อาร์ ซี เอฟ เอ นะครับ
อาซีฟา
ทิศทางนะครับยังโอเคอยู่วันนี้อาจจะมีแรงขายนะครับ
อืม
ที่บริเวณใกล้ๆ หก บาท แต่ว่าดูทรงแล้วการยกโลนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ใน
อือฮึ
ในภาพใหญ่นะครับ ก็ทิศทางของ
ค่ะ
อาร์ ซี เอฟ เอ น่าจะยังลุ้นแนวโน้มขึ้นนะครับ
อืม
ไปทดสอบแนวต้านที่ หกจุดสี่ หรือ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็แถวนี้ยังสามารถเรียกว่าซื้อได้นะครับแล้วก็เผื่อจุด
ค่ะ อืม
stop loss นะครับ เอาไว้ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับที่เป็นโลเมื่อวานใช่ครับ
ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ
ถ้าหลุดลงมาก็อาจจะ
อืม
stop loss ไปก่อน เพราะว่าราคาอาจจะย่อลงไปทดสอบบริเวณ ห้าจุดสองศูนย์ หรือต่ำกว่านั้น
ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวของ เอส ซี ไอ
เอฟซี
นะครับ
ไอ เอส ซี ไอ
ใช่ครับ ตัวของ เอส ซี ไอ นะครับแพทเทิร์น
ค่ะ
เนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่จะลุ้น rebound นะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่ เจ็ดจุดเก้า แล้วก็ แปดจุดสี่ศูนย์ นะครับก็วันนี้อาจจะถูกกดดันในเรื่องของตัวทิศทางตลาดสักนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าดูจากทรงแล้วยังคาดหวังนะครับ
อืม
การฟื้นกลับนะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่
อืม
เจ็ดจุดเก้า นะครับ หรือว่ามีโอกาสไปทดสอบที่
ค่ะ
แปดจุดสี่ศูนย์ ได้เลยนะครับก็ดูแล้วนะครับ
อืม
ตรงนี้ยังคิดว่ายังสามารถโฮได้นะครับ แล้วก็ดูจุดคัทลอสนะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุด เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับผม
ค่ะ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกจะมีอีกตัวไหมคะ ที ที ซี แอล
อ่า ที ที ซี แอล นะครับโอเคครับสำหรับตัวของ
<chuckles>
ที ที ซี แอล นะครับ วันนี้เป็น sideway ด้วย volume ที่ค่อนข้างเบาบางนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะ
ค่ะ
rebound หรือว่าฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ ที ที ซี แอล เนี่ยเขาเรียกว่ายก low ให้เราเห็นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยในแง่ของการลงเนี่ยไม่น่ากลัวนะครับ
ค่ะ
ยังมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สิบแปด
อืม
หรือว่า สิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัวของที
อ๋อ
ที ซี แอล นะครับ ถ้าไม่หลุด สิบหกจุดแปด นะครับเงื่อนไขนะครับ
ค่ะ
เงื่อนไข
อืม ถ้าไม่หลุดนะ ไม่หลุด สิบหกจุดแปด
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ครบถ้วนนะสำหรับตัวหุ้น แล้วถ้าเป็นตัวของตัว
ครับผม ฟิวเจอร์นะครับ
ทีเฟกนะคะ
ในตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ เมื่อเช้าก็ดูเป็นจังหวะของการเรียกว่าขายในฝั่ง long นะครับ แล้วก็รอสัญญาณขายนะครับ
ค่ะ
เพื่อกลับเข้าไป Open Short นะครับ ในส่วนของตัว เอ ห้าสิบ นะครับเอชหนึ่งหก
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
รับสำคัญนะครับ อยู่ที่ แปดแปดสี่ นะครับ ที่เส้นสองร้อย
อืม
วันนะครับถ้าหลุดนะครับ
ค่ะ
แปดแปดสี่ นะครับคนที่มี
อือฮึ
long ค้างอยู่คิดว่าควร stop loss นะครับ หรือว่าขายออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นฝั่ง
ค่ะ
short ครับผม
อืม ค่ะเอ่ออัปเดตตัว
ครับ
option สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับสำหรับตัวของ option นะครับ ก็ดูในส่วนการเรียกว่า long put นะครับเข้ามานะครับ
ค่ะ
โดยดู strike price นะครับ ที่เก้าร้อย
อืม
กับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ นะครับ เอช หนึ่งหก พี ที่ เก้าร้อย นะครับ
อือฮึ
ดีดขึ้นมานะครับ ทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ค่ะ
ในแง่ของจังหวะนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวของเซ็ตห้าสิบ Index หรือว่าตัวของตลาดเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นหน้าของความผันผวนนะครับ
ค่ะ
การดีดขึ้นไปแรงๆในระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะของการ take profit นะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับ
อืม
แต่ถ้าคนที่ใช้เพื่อการป้องกันความเสี่ยงนะครับอาจจะใช้เป็นจังหวะของการขาย
ค่ะ อะฮะ
long นะครับ ในตัวของฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเรียกว่าขาย put ทำกำไรออกมานะครับ หรือถ้าเรียกว่าถอยออกมาทั้งคู่นะครับ ก็อาจจะถือแค่
ค่ะ
position ในส่วนของการ short ในฟิวเจอร์นะครับ ก็เน้นไปทางการ long put เป็นหลักนะครับในตัวของออปชันใช่ครับ
ลองพุทเนาะ อืม ได้ค่ะ แล้วสำหรับทองคำล่ะคะ
ทองคำยังขอถือในฝั่ง short
ฝั่ง short นะคะ
ครับเพราะว่าตัวของทองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเริ่มหลุดนะครับ แนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ดูคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีการดีดกลับนะครับ คิดว่าทองน่าจะมีโอกาสย่อแรงๆให้เราเห็นครับผม
อืม ได้ค่ะ ครบถ้วนเลย
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็